ก็สวัสดี พี่สื่อมวลชนทุกคนนะครับ
ครับ ก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยพวกเฟรมตัวแทนนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่เสียสละเวลามาในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวทีละคนก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเฟรมครับนรภัทรจันทนากุลครับผม
สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ ชาญวุฒิขวัญมงคลเจริญครับ
สวัสดีครับผมภูมิสรวิทย์อาชานิวนิชครับ
สวัสดีครับผมวิลลี่นะครับอนาวิลชาติทองครับ
สวัสดีครับผมภูรินะครับภูวนนท์ธิดากุลประเสริฐครับ
ครับผมก็วันนี้จริงๆแล้วพวกเรานะครับก็ผมวิลลี่นะครับแล้วก็จะมีภูมินะครับมีภูรินะครับแล้วก็เฟรมนะครับก็พวกเรานะครับวันนี้จะมาเรียนแจ้งทุกๆคนนะครับแล้วก็ให้ทราบว่าตอนนี้พวกเราได้ยุติบทบาทการเป็นสมาชิกวง Hashtax แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยวันนี้จะมี แบงค์ด้วยนะครับ รวมถึงพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6คนเนี่ย1 2 3 4 5 5คนนะครับก็ได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินนักแสดงนะครับของบริษัท
ห้าคน
M-Flow Entertainment จำกัดนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับ เราแล้วก็ต้นสังกัด
ก็ จริงๆแล้วคือเดี๋ยว จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆนอกจากพวกเรานะครับจริงๆมีในวง Hashtag ก็จะมีคนนะครับมีน้องโฟลนะครับแล้วก็จะมีนักแสดง มีโฟกัสด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มาเพราะติดภารกิจนะครับก็ จริงๆแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วมีการคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับก็
ใช่
ใช่แล้วก็ได้ตัดสินใจนะครับ
เหตุผลหลักๆเหตุผลหลักๆเป็นเพราะอะไร
เรียกว่าขอบอกว่าเป็นการ แนวทางการร่วมงานดีกว่าครับที่ไม่ตรงกันพวกเราเลยตัดสินใจที่จะยุติจบเพียงเท่านี้อะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้ครับ
จะมี มันมีอะไรที่แบบ ไม่ตรงกับที่เรา พูดคุยกับทางต้นสังกัดเดิมไหม ที่มันไม่ตรงกันกับ ในระหว่างการร่วมงานผ่านมากี่เดือนระยะเวลากี่เดือนกี่ปีแล้วลูก
เบื้องต้นจริงๆเราอยู่กับ ทางค่ายมาประมาณโดยประมาณ
หนึ่งปีครับ
โดยประมาณ1ปีแล้วครับใช่ครับก็หลังจากที่ได้ร่วมงานกันนะครับก็จริงๆทางต้นสังกัดนะครับก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีแน่นอนครับดูแลพวกเราแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยครับแต่ด้วยแนวทางนะครับหลักๆคือด้วยแนวทางที่ ไม่ตรงกันพวกเราก็เลยตัดสินใจว่าขอยุติดีกว่าอย่างเงี้ยครับผม
ตั้งสัปดาห์จริงๆแล้วมันต้องมีแบบซิงเกิลหรือมีอะไรออกมาในการจะได้มีออกมา
ซิงเกิล
รบกวนข้างหลัง
ได้ได้ครับได้ได้
จริงจริงๆเรื่องถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับสัญญาจริงๆขออนุญาตไม่ลง detail นะครับเพราะว่าอาจจะมี
ใช่ใช่
detail ที่ไม่สามารถพูดออกไปได้ครับแล้วใช่ครับแล้ว
ในจุดที่เราตัดสินใจที่จะยุติบทบาททุกอย่างใน กับสังกัด มันคืออะไร
จริงๆมันมี detail ที่ ได้มีการคุยกันระหว่างทางพวกเรานะครับแล้วก็กับทางบริษัทนะครับ ซึ่งจะขออนุญาตไม่ได้บอก detail ตรงนั้นแล้วกันนะครับแต่ว่าได้มีการ วันนี้พวกเราทุกคนนะได้ยุติบทบาท การเป็นนักแสดงศิลปินของค่ายเรียบร้อยแล้วครับ
แสดงว่าเราณวันนี้เรา เรามีขอเลยเนี่ยเราไม่ยอม ไม่ยอมที่จะ ถูกไหมครับ
อืม จะพูดยังไงดี
พูดยังไงดี
ณตอนนี้ ณตอนนี้จบสวยไหมระหว่างเราและอดีตต้นสังกัดเรียกว่าสวยไหม
จริงๆแล้วคือตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะสวยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้มีการอย่างที่บอกว่าได้มีการเข้าไป คุยตั้งแต่ช่วงต้นมกราคมครับก็จริงๆทางค่ายเป็นคนนัดพวกเราคุยด้วยครับแล้วก็เป็นคน เสนออะไรบางอย่างมาแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ทางเราทุกคนได้มีการสอบถามซึ่งจริงๆพวกเราไม่ได้เข้าไปคุยพร้อมกันนะครับมีการ แล้วแต่คนด้วยไงครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่าแนวทางหรือว่าในอนาคตเนี่ย มันไม่ตรงกันหรือไม่มีความชัดเจนอะไรก็เลยทำให้ พวกเรา ตัดสินใจ จริงๆก็ค่อนข้างตัดสินใจพร้อมกับทางค่ายด้วยครับ
ในระหว่างทาง1 ปีมันเกิด ความอึดอัดไม่สบายใจ ตรงไหนบ้างหรือเปล่าสำหรับพวกเราทั้งหมด แต่ละคน อาจจะเจอประสบการณ์ต่างกัน ถ้าพูด สามารถพูดได้หรือว่าแชร์ได้ก็ เป็นไปได้ไหมลูก
จริงๆประสบการณ์ที่ผ่านมาครับแต่ละคนแบบเจอมาไม่เหมือนกันแต่ว่าในอนาคตอะครับผมแต่ละคนมีแนวทางการทำงานที่อยากจะทำในอนาคตแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเราก็เลยจึงแบบมีการตัดสินใจกันมาก่อนกันล่วงหน้าแล้วก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็ประกาศยุติในวันนี้ครับผม
นานแค่ไหนครับสำหรับการกว่าจะตัดสินใจยุติ
อืม
ตรงนี้
จริงๆตั้งแต่ต้นปีเลยครับผม
ใช่มีการพูดคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่ต้นปีครับเหมือนที่พี่วิลลี่บอกคือได้เข้าไปคุยกับทางต้นสังกัดคือเราได้หารือกันแล้วเพื่อหาตรงกลางที่แบบว่าเขาเรียกไงอ่ะให้แบบสบายใจกันทั้งสองฝ่ายดีกว่าแต่ด้วยพอได้พูดคุยทั้งแบบรวมแล้วก็แบบส่วนตัวอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ได้ใช้เวลาในการตัดสินใจพอสมควรซึ่งแต่ละคนก็จะมีความคิดและแนวทางที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
ทีนี้พอเราได้มาพูดคุยกันทีหลังครับก็ทุกคนก็ มีการตัดสินใจที่จะยุติ เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เลยแบบได้รวมตัวกันเพื่อมาบอกแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนอีกทีหนึ่ง
แต่ก็อยากให้จบลงด้วยดีนะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวต้นสังกัดอะครับเขาก็ ดูแลพวกเราดีมาโดยตลอดแล้วก็ให้ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้อะไรที่แบบพวกเราไม่เคยแบบบางมาไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกันครับนั่น
ครับอย่างเมื่อกี้พูดถึงอนาคตแสดงว่าหลังจากนี้เราก็คือจะรวมตัวกันต่อทำต่อไปถูกไหมครับ
แต่ ทิศทางของ
ทิศทางที่เราห้าคน
กับอ่ะ สำหรับแฮชแท็กล่ะ
หกคน
จริงๆแล้วยังไม่ได้มีการ plan หรือตัดสินใจนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าในสมาชิกที่ตัดสินใจที่จะยุติบทบาทนะครับก็คือมี5คนนะครับก็มีผมมีเฟรมมีภูมิมีภูริแล้วก็มีโฟลตครับซึ่ง สำหรับ5คนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในการ ทำอะไรต่อที่เกี่ยวกับ เรา5คนที่ทำด้วยกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะฝาก พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกคนก็ฝากติดตามไม่ว่าถ้าเราจะมีทำอะไรด้วยกันหรือว่าแยกกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
สำหรับแบงค์
ก็สำหรับแบงค์นะครับ ตรง part นักแสดงนะครับ ก็ คิดว่ายังทำงานในวงการอยู่ครับ ก็ยัง <coughs> ครับในส่วนของแบงค์นะครับ part นักแสดงก็ยังรับงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีกลับไปทำธุรกิจที่บ้านบ้างครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ยังรับงานกันอยู่เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
อย่างพอเราตัดสินใจกันนะครับเรามีความกังวลหรือเครียดหรือยังไงบ้างไหมครับเราเล่าให้แม่ฟัง
<laughs>
รู้สึกเครียดว่า
ความรู้สึกณตอนนี้
อ๋อนะตอนนี้
ที่เราได้ออกมาพูดเกี่ยวกับการยุติบทบาทกับอดีตต้นสังกัดมันเป็นยังไง
จริงๆแล้ว ต้องบอกก่อนว่าวันนี้พวกเราทุกๆคนนะครับทั้ง5คนเนี่ยแล้วก็ยังมีคนอื่นที่ติดภารกิจไม่มาเนี่ยจริงๆก็คืออยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบด้วยตัวพวกเราเองครับ อยากมาบอกแฟนคลับอยากมาบอกพี่สื่อมวลชนแล้วก็อยากมาบอกทุกๆคนด้วยตัวพวกเราเอง ก็เลยมีการที่แถลงในวันนี้ครับ ใช่
แล้วมันแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับพวกเรา
ผมคิดว่าแต่ละคนนะครับคือเหมือนกับมีแนวทางการทำงานของแต่ละคนแตกต่างกันไปครับ
เออ
บางคนอาจจะไปในด้านของการแสดงบางคนอาจจะไปในด้านของการทำการร้องเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกเราก็จึงได้แบบมีการแถลงยุติในวันนี้ใช่ครับ
แต่ณตอนนี้กับ แสดงว่าแบบ ต้นสังกัดเดิมเนี่ย เขารับรู้ไหมว่าพวกเรา บอกเลิกสัญญากับเขา
รับรู้ครับ
ได้มีการส่งจดหมายไป
ได้มีการพูดคุยแล้ว
แล้วทุกอย่างเป็นไปตามที่พวกเราคาดหวังไหม
พูดยังไงดี
บางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังจนเราต้องมานั่งอธิบายกันในวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับมันค่อนข้างไม่ได้เป็น 100%ตามที่คาดหวังตามที่ตั้งใจไว้อะครับแต่ว่าถ้าตามกระบวนการของการ เขาเรียกว่าคุยกันแล้วก็แจ้งกันแล้วอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็ถือว่าพวกเราได้ ยุติ เรียบร้อยแล้วครับผมก็เลยได้มีการที่อยากจะแถลงข่าวบอก ทุกๆคนครับ
นี่ก็คือเป็นการแจ้งให้กับสาธารณชนได้
ใช่เป็นการแจ้งสาธารณชนครับใช่ครับ
รับทราบเนาะ ก็ให้เขาได้รับทราบพร้อมๆกับเราพร้อมๆกัน
ครับ
แล้วก็ยังกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมครับสำหรับพวกเรา
กังวลว่า กังวลว่า ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเรา ตอนนี้ก็คือไม่ได้ อยู่ที่บริษัทนี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้าจะติดต่องาน <laughs> พวกเรา
ก็คือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ครับแฟนคลับหรือว่า แฟนๆที่ติดตามวงพวกเรามาโดยตลอดเนี่ยครับผมจากการที่เราไม่ได้ไปออกอีเวนต์หรือไม่ได้ไปออกโชว์ต่างๆอะครับก็ทำให้เกิดหลายๆคนมีความสงสัยเนาะว่าพวกเราหายกันไปไหนทำไมไม่ออกผลงานใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้พวกเราก็เลยได้มารวมตัวกันแล้วก็ มาบอกกับทุกคนว่าพวกเรายุติแล้วถึงแม้ว่าทางต้นสังกัดหรือค่ายจะไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะครับผมแต่พวกเราก็ ขอบคุณแฟนๆที่ support พวกเรามาโดยตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะพวกเราจะไปในเส้นทางไหนก็ขอให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามพวกเราไปตลอดนะครับ
เอาอย่างนี้ให้แต่ละคนพูด ถึง ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ให้แฟนๆติดตามพวกเราไป แต่ละคนเลยดีกว่า เริ่มที่
เริ่มที่ภูมิก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ส่วนตัวภูมินะครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ให้การติดตามมาตลอด แล้วก็ หวังว่าแฟนคลับทุกๆคนจะเข้าใจในการตัดสินใจของภูมิ แล้วก็พี่ๆน้องๆในวงนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะ ได้รับการสนับสนุนไม่ว่าภูมิจะทำงานในเส้นทางไหนก็ตามนะครับ
เออ
แบงค์หน้านะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ ติดตามกันมาแล้วก็ support กันมาตลอดนะครับ ก็ จริงๆพวกเรา คือฝั่งนักแสดงกับฝั่งแฮชแท็กครับไม่ได้คุยกันตั้งแต่ต้นนะครับหมายถึงว่าคือมันเป็นการตัดสินใจของ part ของฝั่งนักแสดงเองแล้วก็ของแฮชแท็กเอง แล้วทีเนี้ยเราเหมือนแบบบังเอิญได้คุยกันครับแล้วเรามีความเห็นที่มันตรงกัน มันก็เลยทำให้เรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อประกาศด้วยตัวของพวกเราเองว่าพวกเราจะขอยุติบทบาท ในการเป็นศิลปินในสังกัดของที่เดิมนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆนะครับก็คาดหวังว่าทุกคนจะยัง support กันเหมือนเดิมไม่ว่าพวกเราทุกคนจะไปทำอะไรของพวกเรานะฮะ แล้วก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะทำงานเรื่องไหนก็
รูปแบบไหน
จะเต็มที่ทุกงานครับ
ก็สำหรับเฟรมนะครับก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ๆแฟนคลับน้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนสำหรับตัวเฟรมแล้วก็พี่ๆน้องๆในทุกคนนะครับที่ได้สร้างสรรค์ผลงานมาก็ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่แบบว่าเราได้ไปทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำแล้วก็ร่วมกันด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะยัง support พวกเรานะครับไม่ว่าไปเส้นทางไหนนะครับก็สามารถติดตามผลงานพวกเราได้เสมอแล้วก็ ติดต่อจ้างงานได้นะครับ
จ้างได้ครับ
<laughs> ต่อไปคุย
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าเราจะไปขึ้น stage ที่ไหนหรือโชว์ที่ไหนนะครับผมได้รับ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแล้วก็ทำให้แฟนคลับได้มีความสุขมาโดยตลอดนะครับขอบคุณที่ยัง support กันจนถึงตรงนี้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับติดตามพวกเราต่อๆไปนะครับไม่ว่าทุกคนจะไปทำงานด้านไหนนะครับผมก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมก็ สำหรับผมนะครับวิลลี่นะครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่า พวกเราทุกๆคนรวมถึงผมเนี่ยได้เห็นถึง ข้อสงสัยของทางแฟนคลับแล้วก็ทางหลายๆคนที่ติดตามพวกเราไม่ว่าจะเป็นในทาง Open Chat นะครับหรือว่าทาง Twitter นะครับก็ได้มีการสงสัยและอยากจะถามพวกเราบางทีก็มีคนที่ message โดยตรงมาถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เลยอยากจะออกมาบอกทุกๆคนด้วยตัวพวกเราเองนะครับทุกคนจะได้สบายใจขึ้นแล้วก็จะได้รู้ว่าตอนนี้พวกเราได้ยุติบทบาทแล้วแล้วก็พวกเราจะเดินหน้าต่อในทิศทางไหนก็อยากจะให้ติดตามผ่านทางโซเชียลของพวกเราแต่ละคนรายบุคคลนะครับโดยที่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะมีงานอะไรก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนก็ยังจะติดตามพวกเราไปนะครับไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณที่ให้แรงสนับสนุนแล้วก็ support มาตลอดครับ